สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำ อ่าเลข ล่างมาสรุปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะก็หลายมื้อแล้วอีก สองสาม มื้อเลขก็สิออกแล้วนะครับเนาะ อ่ากองสลากก็สิได้ประกาศผล สำหรับมื้อนี้ผมก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาชม ชุดสรุปล่างนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่ครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับเนาะชุดสรุปล่างนะครับ มาสรุปให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ สำหรับหลักสิบและหลักหน่วยก็เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยที่นำลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมไปแล้ว ชนให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่าในชุดสรุปล่างเฮาก็มาชนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง ในชุดที่ ลงหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ ที่ชนให้เพิ่นยังบ่ได้เบิ่งเพิ่น บางคนเพิ่นก็ มาเบิ่ง ชุดสรุป เทียเดียวเลยนะครับเนาะ เฮาก็มาเบิ่ง เลยว่าหลักสิบเฮา ชนไว้ ตัวใดนะครับเนาะชนตัวใดแน่ สำหรับสูตร นี่ก็เป็น สูตรเก่า ที่ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะสามศูนย์นี่เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ เป็นสูตรใหม่เฮาสิมาเบิ่งว่า ชนตัวใดบ้างนะครับเนาะ ชนตัวไหนบ้าง ตัวแรกก็คือ เลขห้านะครับเนาะ ห้ามีหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร ตัวที่สองคือเลขหกนะครับหกก็มีหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร ตัวที่สามเป็นเลขเจ็ดครับก็จะมีหนึ่งสูตรสองสูตรและสามสูตร ครับอ่าตัวที่ชนสามสูตร นะครับเนาะ ตัวที่ชนสองสูตรก็จะเป็นเลขแปดครับ ก็จะเป็นเลขแปดแต่ ไม่เอานะเราจะเอาที่ชนสามสูตรอย่างเดียวตัวเลขจะได้ไม่เยอะ ถ้าเกิดเขามาเราก็มีลุ้นนะครับเนาะ อ่าเพราะว่ามีอยู่สี่สูตร แต่ที่หลักๆยืนอยู่ก็จะมีสามสูตรเราจะเอา ชนสามสูตรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับ อ่าฝั่งหลักสิบล่างนะครับเนาะ อ่าและสูตรเก่าสูตรนี้กำลังเดินดีอยู่นี่ครับยังไม่หลุดนี่ครับเดินมาแล้วสามงวด อ่านี่ครับเดินมาแล้ว ที่สามตัวนี้ เป็นสูตรเก่า งวดนี้ได้เก้าศูนย์ และหนึ่ง เราจะดึง ตัวที่ชนออกมาไว้ ก่อนนะครับเอาตัวที่ชนออกมาไว้ก่อน ก็คือ อ่า ห้า หกเจ็ด เนี่ย หลักสิบอ่านี่ครับ สิบล่าง สิบล่าง ตัวที่ชนได้คือ ห้า หกและเจ็ด ที่ตัวผมชอบอีกตัวหนึ่งที่เขาชน เลขเด่นก็คือเลขเก้า ผมว่าสูตรนี้ น่าจะ เอาดึงลงมานี้นี่ครับ มาเสริมอีกตัวหนึ่งเพราะว่าสูตรนี้เขายังเดินอยู่นี่ครับเขายังเดินอยู่ เดินมาแล้วสามงวดนี่ครับตั้งแต่นำลงช่องนี่ครับเดินแล้วสามงวด เราจะขาดไม่ได้ ถึงเขาจะไม่ชนแต่ถ้าเกิดหลุดพวกนี้หลุด ถ้าเกิดสูตรนี้เข้าสูตรเดียวเราก็จะ มีโอกาสนะครับเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับเนาะ ถ้าเกิดเขายังเดินดีต่อเนื่องนะครับ เขาอาจจะไม่ชนสูตรใดๆเลยนะครับ แต่ถ้าเขาเดินต่อเนื่องถ้าสูตรพวกพวกนี้ไม่เข้า หรือเขาเข้าสูตรเดียวนี่ครับ เราก็จะมีโอกาสนะครับเนาะ ทางด้าน เลขศูนย์ตรงนี้น่าจะอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ให้ความสำคัญไปทางหลักหน่วย ทีนี้เราจะมาดู ตัวที่ชน หลักหน่วยบ้าง ตัวที่ชนหลักหน่วย ก็จะชนเยอะจะมีอยู่สองตัวนะครับเนาะ จะมีเลขศูนย์และเลขหนึ่งนี่ครับเลขศูนย์มีอยู่หนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรแล้วก็เลขหนึ่งก็จะมีหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรก็จะมีสามสูตรเหมือนกัน ทางด้าน ตัวที่ชนเยอะ ทีนี้เราจะพิจารณากันเนาะ หลักหน่วย นี่คือหน่วยล่าง หน่วยล่างนี่ครับ หลักหน่วยล่าง เราจะเอาตัวที่ชนเยอะออกมาก่อนนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์และหนึ่งเราจะพิจารณาเพิ่มเติมอีก อ่าหนึ่งตัวนะครับเนาะอีกหนึ่งตัว เพื่อจะมาเป็นตัวรองนะครับเนาะ อ่าตัวที่ผมชอบอีกหนึ่งตัวก็น่าจะเป็น ทางด้าน หกและเก้านะครับเนาะหกและเก้า นี่ครับ ก็มีชน อยู่ในเลขเด่นทั้งนั้นเลยนี่ครับ เก้ามีอ่ารอง ชนที่สองสูตรนี่ครับแล้วหกก็ ชนที่สองสูตรที่เหลือก็ไม่ชนกันนะครับก็มีมี ก็จะลองไว้ที่ เก้ากับหกนะครับเนาะ ชนไว้อ่าลองไว้ที่ อ่าใช้ปากกาผิดอันซะแล้ว อ่าชนไปที่เก้า และหกนี่ครับ ตัวที่อ่า ตัวที่นำมาสำรองก็คือเก้าและหกนะครับตัวที่ ชนเยอะสุดก็น่าจะเป็นที่ ศูนย์กับ หนึ่งทางด้านหลักหน่วยนะครับ ตัวที่ชนเยอะสุดแล้วก็ ตัวที่ชนสามสูตรก็จะเป็นห้าหกเจ็ด ทางด้านหลักสิบนี่ครับ ตัวนี้เราจะทำเป็นตัว อีกสูตรหนึ่ง ก็ให้ความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเขามีอยู่สูตรเดียว ที่เดิน จากงวดที่แล้วมาแล้วก็อีกอย่างเขาเดินมาสามงวดแล้วครับเลขเก้านี่นะครับก็ถือว่าเขาก็สำคัญเหมือนกันนี่ครับ ก็ สำคัญแต่ว่าเราจะมาดู อีกทีหนึ่งว่า อ่า เราจะมาจับคู่กันนะครับเนาะเรามาจับคู่กันดูว่า อ่า เอฟ ซี จะชอบเหมือนที่ผมชอบหรือไม่อันนี้ เอฟ ซี ค่อยมา อ่า คิดดูพิจารณาว่าจะเอา คู่ไหนชอบคู่ไหนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ เอฟ ซี ได้ อ่าดูนะครับเนาะว่า จะได้กี่คู่นะครับเนาะทีนี้ผมก็จับคู่ให้ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ จะได้ทั้งหมดสิบหกคู่นะครับเนาะ อ่าสี่ สี่ สี่ สิบหกอ่าได้สิบหกคู่นะครับเนาะ ทีนี้เราจะมาดู ทางด้านเลขดับและเลขเด่น นะครับเนาะ อ่าเลข เด่นก็มีห้าและหกนะครับห้าและหก ทีนี้ อ่าทางด้านเลขแปดก็จะไม่มี อ่าที่ผมคัดออกมาก็จะไม่มีนะครับเนาะ จะไม่มีจะมีที่ติดก็คือ เลขเก้าและเลขศูนย์สำหรับสูตรนี้นี่ครับมีเก้ามีศูนย์ เก้าก็ติดทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับเนาะ ทีนี้ เลขอ่าเลขห้านะครับก็ จะมีที่สองสูตรนะครับมีที่สองสูตรที่มาชนทางด้านเลขห้านะครับเลขห้าจะติดอยู่ทางด้าน หลัก สิบล่างนะครับแล้วก็ศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็มีที่สองสูตรอ่า ศูนย์ก็มีที่สองสูตรติดทางด้านหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็เลขหนึ่งก็ติดทางด้าน หลักหน่วยที่ชนสามสูตรนี่ครับหลักหน่วย อของเราที่ชน ไปสามสูตรและเลขศูนย์ ก็ชนไปสองสูตรนี่ครับก็ชนที่ สามสูตรเหมือนกันนี่ครับที่ผมฉีดปากกา สีแดงเอาไว้ก็คือที่เขาชนสามสูตรนี่ครับ อ่าที่ อ่าไม่ฉีดนี้คือเขาชนที่สองสูตรนี่ครับเก้าและหกชนที่สองสูตรทางด้านหลักสิบเลขเก้าก็คือเขาเป็นสูตรที่เดิน อ่าที่เดิน อยู่สูตรเดียวที่ผ่านเข้ามานี่ครับ ผมก็เลยเลือกเอาที่เลขเก้ามาไว้ที่หลักสิบนะครับ ทีนี้ผมจะมาดูทางด้านเลขดับบ้างนะครับ เลขดับอ่าดูทางด้านเลขดับบ้าง ดับหลักสิบคือ เลขหกนะครับ เลขหกตรงนี้แถวนี้คือติดดับหลักสิบไปแล้วนะครับ แล้วก็แถวที่ติดเลขเจ็ดก็ติดดับหกกับเจ็ดติดดับ แถวที่ไม่ ติดดับก็จะเป็น ที่ติดเลขห้า และ เลขเก้า จะไม่ติดดับเลยนะครับจะไม่ติดดับ ทางด้าน ดับ หลักสิบก็คือหก กับเจ็ดนี่ครับที่ติดดับแถวนี้ที่ติดดับนะครับ แถวนี้ติดดับนะครับ แถวนี้ติดดับ สองแถวนี้ติดดับเลยสองแถวนี้ไม่ติดดับนะครับ ไม่ติดดับหลัก อ่าเพราะว่าดับที่หกกับเจ็ด นี่ครับ ทีนี้ดับหลักหน่วยสามกับสี่ สามกับสี่ไม่มีในทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะครับถือว่าผ่านนี่ผ่านไหมผ่านไปเลยนะครับ ผ่านทางด้านหลักหน่วยนะครับเนาะทีนี้ เราจะมาดูว่าตัวที่ผมชอบ ตัวที่ผมชอบก็คือ ตัวที่ เลขห้านี้ นี่ครับ ที่เขาเขาไม่ติดดับเลยแล้วก็ เลขเก้านี่ครับทางด้านเลขห้าและเลขเก้าทางด้านหลักสิบนะครับเนาะ เขาจะไม่ติด ดับเลยแต่ ตัวที่ ผมชอบก็น่าจะเป็นที่ ถ้าถ้าผมชอบก็จะอยู่ที่ตรงนี้นี่ครับ ทางด้านตรงนี้ ตรงนี้เลยนี่ครับแล้วก็ไอ้ที่ติด เลขเก้านี่ครับ ที่ติดเลขเก้าเก้าเก้านี้ไม่น่าจะมานะเก้า เก้านี้ไม่น่าจะมา เราเอาแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ เราน่าจะเอาแค่เก้าศูนย์และเก้าหนึ่งพอที่ติดเลขเก้าเนาะ ข้างบนนี้ก็เอาที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งและ ห้าเก้าก็พอนะครับเนาะที่เหลือก็จะเป็น ตัวกันให้ เอฟ ซี อ่า ถ้าใครชอบ นอกเหนือจากนี้ ก็เลือกเอานะครับเนาะที่เหลือจาก แถวสองแถวนี้นะครับแต่ว่า เราจะมาสังเกตดูว่า ตรงนี้ที่ชน ห้าหกเจ็ดนี้ชนทั้งสามสูตรเลย อ่า งวดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอ่าสูตรดับจะเอาอยู่หรือไม่ครับเนาะ เพราะว่า แต่สูตรดับก็เดินดีเหมือนกันนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับยังไม่หลุดก็ถือว่าเดินดีหลายงวดยังยังไม่หลุดแต่ว่า งวดนี้มาชนดับสองตัวเลยนะครับ แล้วสองตัวนี้ อ่าก็ชนที่สามสูตรนี่ครับ ที่ที่โดนดับอ่าห้าหกเจ็ดนี้ชนสามสูตรเลยนะครับเนาะแต่ตัวที่รอดดับก็คือเลขห้านะครับ ที่ชนสามสูตรแต่เลขเก้านี้ มีอยู่สูตรเดียวที่เขาเดินผมก็เลยจับมา อ่าจับมาเพื่อเขาเดินนะครับเนาะ ก็จะได้เลขเก้าตรงนี้นะครับเนาะแล้วสูตรที่ไม่อ่าติดดับรอดดับก็คือ ห้า อ่าเลขห้าทางด้านหลักสิบล่างนะครับเนาะ ถ้าใครชอบก็นำไปพิจารณาดูนะครับเนาะ อ่าถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพราะว่าไม่มีใครรู้ ว่าอ่า เลขจะออกตัวไหนนะครับเนาะเป็นการคาดคะเนล่วงหน้าเท่านั้นนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ อ่า ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณย้อนหลัง ตามสถิติเท่านั้นไม่สามารถการันตีได้ว่างวดหน้าจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะให้ เอฟ ซี ไว้ พิจารณาผู้ใดชอบก็นำไปพิจารณาผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็ แคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับเนาะถ้าบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะครับเนาะที่เข้ามา รับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ อ่าก็ชุดสรุปล่างก็มีประมาณนี้นะครับเนาะมีประมาณนี้ ตัวที่ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นก็ผมก็ชอบ อที่ติดเลขเก้าอยู่เพราะว่าสูตรที่ติดเลขเก้าเขาเดินจริงมาแล้วสามงวดนะครับเนาะ อ่าเดินจริงมาแล้วสามงวดแล้วก็ชุดนี้ ก็ชอบนี่ครับชุดนี้ก็ชอบ ก็ชอบนะครับเนาะนี่ครับ ชอบเลย ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ อ่าห้าคู่นี้ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะในชุดสรุปล่างนะครับเนาะที่เหลือถ้าใครชอบตัวไหนถ้า ถ้าไม่สนดับก็นำไปเล่นได้นะครับเนาะแต่ ผมก็ตัดออกให้แล้วนะครับก็ตัวไหนคู่ไหนที่ผมชอบความน่าจะเป็นนะครับเนาะ สำหรับศูนย์และหนึ่งก็ชนสามสูตรนี่ครับ ชนไปที่สามสูตรอ่าที่ติดเลขเก้าถ้าใครชอบ ตรงที่ติดเลขเก้าตรงนี้ก็นำไปพิจารณาก็ นี่ครับเราก็ดูทั้งหลักสิบหลักหน่วยด้วยเลขดับด้วยนะครับว่า ถ้าใครไม่สนดับชอบคู่ไหนก็นำไปพิจารณานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ